ระวังหลงกลไปทำงานภายใต้ธุรกิจครอบครัว กลุ่มธุรกิจครอบครัว ดีก็ดีไปนะ เห็นใจพนักงานก็เห็นใจไป แต่ว่าเขาจะใช้เราเหมือนคนในครอบครัว เขาจะใช้เราเหมือนคนในครอบครัวอ้าวไอ้ซื้อนู่นให้หน่อยปะป้าหมดพาคุณแม่พี่ไปหาหมอหน่อยสิอ่ะอันนี้เสาร์อาทิตย์โอเดี๋ยวแวะซื้อโจ๊กมาให้หน่อยเนี่ยจะเข้างานหรือยัง8 โมงเดี๋ยว6 โมงเอาแวะไปส่งลูกหน่อยอ่ะรับลูกให้พี่หน่อย อยู่อย่างนี้ ต้องระวัง แล้วใครนี่ห้องนี้นะ ถ้าใครเป็น CEO หรือใครเป็นนายจ้างนะแล้วทำแบบนี้กับลูกจ้างนะ พิจารณาตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าลูกจ้างส่วนมากอะที่เขาเป็นแบบคือ อายุไม่ได้เยอะมากเขาก็จะไม่ค่อยบริษัทครอบครัวการเติบโตในธุรกิจช้าใช่ค่ะเห็นด้วย เห็นด้วยยกเว้นจะไปจ้างที่ปรึกษามา หรือผู้เชี่ยวชาญมาเพื่อที่จะทำให้บริษัทโตอะจริง ๆ แล้วนะในประเทศไทยเราอะธุรกิจครอบครัวที่เป็นแนวหน้าของเมืองไทยก็เยอะนะที่โตมาจาก Family Business แต่ตอนนี้ก็เป็นมหาชนเป็นอะไรกันมากมายแล้ว แต่ว่าก็เริ่มมาจากเล็กๆ แต่คือถึงจุดจุดหนึ่งอะคุณเห็นด้วยไหมธุรกิจครอบครัวถึงจุดจุดหนึ่งถ้าไม่ขยายอะมันก็จะตันแล้วมันก็จะมีปัญหาพวกเนี้ย ปัญหาญาติพี่น้องทำงาน การไม่ลงรอยกันการยักยอกทรัพย์กัน คุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ